Do you remember?
คุณจำได้ไหม
Do you agree?
คุณเห็นด้วยไหม
Do you love me?
คุณรักฉันไหม
Do you like it?
คุณชอบไหม
Do you want it?
คุณต้องการมันไหม
Do you live here?
คุณอยู่ที่นี่ไหม
Do you speak English?
คุณพูดภาษาอังกฤษไหม
Do you understand?
คุณเข้าใจไหม
Do you hear me?
คุณได้ยินไหม
Do you trust me?
คุณเชื่อฉันไหม
Do you miss me?
คุณคิดถึงฉันไหม
Do you know him?
คุณรู้จักเขาไหม
Do you need any help?
คุณต้องการความช่วยเหลือไหม
Do you think so?
คุณคิดอย่างนั้นไหม
Do you like reading books?
คุณชอบอ่านหนังสือไหม
Do you eat meat?
คุณกินเนื้อสัตว์ไหม
Do you have siblings?
คุณมีพี่น้องไหม
Do you come here often?
คุณมาที่นี่บ่อยไหม
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ